สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ผมเด็กชายบุญฮู้ย่างมาเลาะ ย่างมาหาซุมื้อ บุญฮู้ครับ บักหลาคำแพง นั่นเลียแต่หมู่เด้ เลียเฮ็ดหยังมันเจ็บลิ้นยากๆนั่น บักหลาคำแพง บุญฮู้ ดมไปคันไปกินไม้กวาดแล้วสิถูกตี ดม ดมไปเรื่อยๆ ตีหัว กินตอกบ่บัดนี้ เฮ็ดแนวกิน บักหลาคำแพง บุญฮู้ กินอยู่บ่ในมะขาม ตีนน่ะนะมีแต่ขี้ตุ่ม บุญฮู้ อ๋อกินเข้าไปจังนั้นก็คาคอคาไตไป บักอันนี้ ตีหัวนี่ ตีหัว ตีหัวนี่ ตีหัวนี่ มานี่ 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 ออกมานี่
ป่าอยู่ละ
กินไปหยังเนี่ยบ่แม่น สมกับเกิดอยู่นำคนคักเนาะเออ <laughs> ฉีดยา สาม เบิ่งหน้ารอๆเนี่ยแม่เบิ่งหน้ารอๆเนี่ย
ตอนนั้นมันลูก
เบิ่งหน้ารอๆเนี่ย
ดูเนาะ ออก
เป็นเกือบทุกโตแล้วมันใกล้สิออก
ช่วงเย็นตัวนี้เด็กเดือน มันมือมันถึงตัวคนแก่ มันลูกออกกันเนี่ย
แท่งบ่
บ่ ถึงไม่อยากออก บ่กูออกมาค่ะของเรา ถึงบ่อยากออก แห้งท้องมันหลายเดือนเนี่ย
บุญฮู้
เราห้อยว่าสิออก
เกาใส่ขั้นใส่ ขั้นใส่ ขั้นนี้ อิหยังกัด อือ คันใส่ เบิ่งสิไปเอาเนี่ยมาเกาให้พุ่นอ้ายเพิ่นยังอยู่ทั้งโคกพุ่น ลงมาแม่ ขึ้นมายังสูงในบุญหลาย บุญหลายครับ บุญหลายครับบักลาขึ้นไปยังหืม บักลาขึ้นไปอีหยัง หลาย เบิ่งมานี่สิเกาให้บักหมาน้อย อ่อนให้เกาซุมื้อเลยนะ คันนั่นคันนี่ใส่ อ่อนให้เกาซุมื้อเลยนะสิทายขนบ่ ขนลนจัง โอ้ยหน้าเยิ้มเยิ้ม หันหน้าไปทาง หันหน้ามาทาง เบิ่งกล้องแหน่ เบิ่งกล้องแหน่ ดูกล้อง หน้าเยิ้มเยิ้ม หันหน้าเบิ่งกล้องมาพี่หันหน้ามานี่มานี่ มานี่มานี่หันหน้ามาดูกล้องก่อน มานี่มานี่ไปหยอกกล้องก่อน เข้าใจคำว่ากล้องบ่น่ะน่ะ ถ่ายรูปเบิ่งกล้องแน่น่ะน่ะ ให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งน่ะ เออเออยืนอยู่นี่แหละ อย่าสนแม่ มีกล่องบ่น่ะ หน้าเยิ่ม หน้าเยิ่มเยิ่มเยิ่ม เยิ่มเยิ่มเยิ่ม หน้าตาหน้าตา หน้านี่ปิ้มปิ้ม นี่แห้งนอนเสือแล้วเนาะจังหน่อยเนาะ อืม โอ้ นี่นะ ดีดหางให้เก่า อืม ไปหมุนอีหยังมา ตะฝุ่น ปาดไงกรุบเลย หน้าปิ้มปิ้มมองกล่อง อืม ยังแอนดากใส่ ตีกันบาทหนึ่ง ขั้นเขียว มานี่ฟินเนาะจ้าเนาะ ฟินเนาะจ้าเนาะ นั่นยังคันอีกอยู่ บอกว่าให้เกาหางบอก ร่างสิเกาให้ ยังอยากเกาอยู่ หนานี่นี่ <laughs> เบิ้งสิเกาให้ก็ได้ ข้างในบ่เนี่ย เบิ้งตีละขั้นเฮาเกาให้ก็มีแต่ขั้นเด้ เอาไปขั้นบ่สุหวงก็เอา บักหมาเอ้ย ขั้นดากขั้นดาก บักหมาเอ้ย มามา บุญหูหน้ามา มีดอกไปทำงานดอกบุญหู เกาให้บุญหลายกันเกาให้อ้ายก่อนเด้อบุญหู เกาให้อ้ายบุญหลายก่อนนี่ อ้ายบุญหลายก็ขั้น หน้าเชิบเชิบ นี่ยังละบัดนี้ อ้าอีหยังละบุญหลายเกาให้ซ้ำนี่นี่ ปฏิโท สมัยอยากเป็นบ่าวแท้เนาะ เกาให้ซ้ำนี่สินำแล้ว โทษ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 ว่าเป็นบ่าวแท้เนาะจ้ะ เกาข้อให้นั่น เกาข้อให้นั่นสิเอาแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่เพิ่น เราจะลูกไส้ ลูกไส้ละ ลูกไส้กลาง ตอนนี้ น้องสุพรรณษาสุพรรณษาดังเป็นหยังนี่ ไปถืออีหยังนี่ลูก หืม สุพรรณษาจมูกไปถืออีหยังนี่ ฮะ จมูกน้าไปถือหยัง จมูกหนูไปถูกอะไร อีหยังนี่สุพรรณษา พรรษาเอ้ย <laughs> สองตัวนี้ว่าไงติดไหม ติดเด้อ ให้มันติดเห็นผ่านรอบเด้อ